ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว อาจารย์เอ๋จ้าเอ๋ตอนนี้วัดท่าไม้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนนี่ดูสิ เห็นไหมเขาเอาเรือตรงนี้ครับที่อยู่ข้างในตรงนู้นนะครับมาไว้ตรงนี้แทนนะ ก็จะมีไอ้เข้อยู่เต็มเลยเหมือนเดิม รู้สึกว่าจะเพิ่มเนื้อที่ให้เข้นะครับเอ้ก็เดินทางมาเกือบครึ่งปีแล้วนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้เราก็จะพาทุกๆคนนะครับเดินสำรวจวัดท่าไม้กันดีกว่าสรุปแล้วก็เขาจะทำเป็นตลาดน้ำพาเพลินนี่ครับป้ายตลาดน้ำพาเพลินครับอ๋อไม่น่าเขาลื้อนะครับเขาก็จะทำเป็นแนวตลาดน้ำนั่นเองซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะยังไม่เบื่อกันนะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยสำรวจเล็กๆน้อยๆดูกันเพลินๆยาวๆครับกับทริปนี้วัดท่าไม้ สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้ผมอยู่ที่ ด้านหลังของวัดนะครับด้านหลังของวัดก็จะเป็นที่จอดรถแบบนี้ จะเป็นที่จอดรถตรงนี้นะครับและผมรู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นบริเวณช้างพายบุญชูนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับพายบุญชู ใหญ่มากนะทุกคนนี่ ดู ก็ มีการให้อาหารพายบุญชูด้วยนะครับนักท่องเที่ยวก็มา นี่นะก็จะให้อ้อย ผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้แล้ว <laughs> ใหญ่มาก สวยมากเลยนะ สวยมากสวยมาก มันจะมีงาเดียวนะครับงาเขาจะมีข้างเดียวข้างข้างซ้าย ข้างขวาไม่มี อ๋อ อืม
ถ้าว่าสังเกตดูง่ายถ้าว่าใช้เป็นในที่ผมคือความ
ตรงนี้ก็จะเป็น แพะนะครับเออแพะกับแกะ แพะกับแกะอยู่ด้วยกันนะ ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว
แกแก
เออนี่ แพะ แพะกับแกะอยู่ด้วยกัน ตอนที่มาเมื่อ ปลายปีที่แล้วนี่ยังไม่มีนะ อ๋อ อาจารย์เอ๋จ้าเอ๋
อยู่นี่อยู่นี่
เออ
อยู่นี่
อ่ะป้อนอ้อมมาทางนี้
โอ้ยน้ำลายเต็มมือเลย ทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำอะไรอยู่
เฮ้ยมัน
ตอนนี้วัดท่าไม้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคน มีบอยเคอยู่ตรงลานจอดรถหลังวัดท่าไม้นะครับ นี่ดูสิ เห็นไหมเขาเอาเรือตรงนี้ครับที่อยู่ข้างในตรงนู้นนะครับมาไว้ตรงนี้แทนนะ ก็จะมีไอ้เข้อยู่เต็มเลยเหมือนเดิม รู้สึกว่าจะเพิ่มเนื้อที่ให้ไอ้เข้นะครับนี่ ไม่แน่ใจว่าเขาย้ายมาจากตรงนู้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจข้างในนะครับถ้ามันหายก็แสดงว่าเขาขนเรือมาไว้ตรงนี้ เพราะเมื่อก่อนเขาจะอยู่เรือเขาจะอยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้ก็ไปอยู่ตรงนี้แทน เอาเวลาเบื่อเมียก็จับเมียโยนเข้าไปครับให้เคกินได้ <laughs> ก็ยังมีพายบุญชูอยู่เหมือนเดิมนะครับจุดนู้น นะจุดนู้นก็ยังเป็นพายบุญชูนะครับแล้วก็จะมีแกะแกะด้วยแล้วก็ วัวกระทิงนะครับควายต่างๆก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับยังอยู่บริเวณตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าที่มันเพิ่มเติมมาเมื่อปีที่แล้วไม่มีนะครับที่ผมมานะปลายปีที่แล้วก็คือจุดจุดนี้ครับกลายเป็นฟาร์มไอเข้นะอ๋อตรงนี้เป็นทางขึ้นเรือคุณผู้ชม อู้มีลูกควายเผือกมาด้วยเหรอ สวัสดีควายเผือก ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้น เรือนะครับทางขึ้นเรือ อยู่ใกล้ๆกับ ควายเผือกตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดู อ่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาขนเรือมาจากทางนู้นหรือเปล่านะเดี๋ยวเราก็เดินเดินกันไปสำรวจนะครับนี้ให้มาดูจุดเรือที่มาตั้งตรงจุดใหม่ก่อน ขึ้นมาแล้ว ก็ดีครับโอ้มันจะทำให้พื้นที่ที่ตรงบ่อแค่นี้มีพื้นที่ที่กว้างขึ้นนะคุณผู้ชม เออสงสัยเขาย้ายมาจริงๆกันแหละเพราะว่าผมจำช่องนี้ได้จำจำช่องเหล็กได้ครับ นี่ ไอ้เข้ก็ยังอยู่ดีมีสุขนะ <laughs> ด้านบนครับแต่จุดไอ้เข้เดิมนะครับน่าจะอยู่น่าจะมีอยู่นะอันนี้ผมเดานะผมเดานะน่าจะมีอยู่เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับไปกันเลยดีกว่านะ ใครที่ชอบดู ใครที่ชอบดูช้างนะครับชอบให้อาหารช้างแพะแกะก็ มาจุดจุดนี้ได้เลยนะครับจุดทางเข้านะ อ่าเข้ามาแล้วนะครับด้านซ้ายยังคงเหมือนเดิมนะครับ นี่ แล้วก็ด้านขวาก็ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ้อมีเปลี่ยนแปลงมาตรงนี้ครับมีเรือมาทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนะครับ อ๋อนี่ที่มีเรือด้านขวามีเรือมาใหม่นะจุดนี้เขาอาจจะ อ่า ขายก๋วยเตี๋ยวป่ะเนี่ย <laughs> น่าจะทำอะไรสักอย่างครับแล้วก็ตรงช้างนี่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับตรงนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะข้างในนู้นเป็นห้องน้ำครับ อ่ะเดินไปจุดอื่นกันต่อนะครับ อืมต้นมงต้นไม้ก็ยังเหมือนเดิมครับคลาสสิกพันเลื้อยเชียว จุดนี้ก็จะเป็นจุดทำบุญนะครับ อืม จุดทำบุญ ไหว้พระ ปี อ่าระฆังนะครับจุดธูปจุดเทียน <laughs> จุดธูปจุดเทียน <laughs> บ้าบอ <laughs> นี่ พระนอนนะครับ ก็ มีคำอธิษฐานอะไรตรงนี้ยังเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมอยู่เลยตรงนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงส่วนโบสถ์ก็ วันนี้เปิดนะครับสวยเหมือนเดิมเลย อ่าแล้วก็จะมีจุด ตรงนี้ที่ลงที่นั่งก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นี่ ตรงนี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ป้ายยังอยู่เหมือนเดิมครับ โบสถ์เข้าไปไหว้ได้นะครับโบสถ์ที่นี่สวยมากนะวัดท่าไม้นะครับ เดี๋ยวผมขอ เดินไปดูไอ้นี่ก่อน เรือยังอยู่เปล่าเขาเอาไปจริงตรงนั้น ไปตั้ง ย้ายไปตั้งจริงหรือเปล่านะโอเค เดี๋ยวเดินไปดูกัน อ่า จริงด้วยครับคุณผู้ชม นี่ เรือไม่อยู่ครับ ว้าว อ่ะนี่ไงครับเรือไม่อยู่เลยครับเห็นไหม อ๋อไม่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 มีไอ้เข้เลยสักตัวครับไอ้เข้ไปอยู่ตรงด้านหน้าหมดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นโล่งๆเลยนะครับเป็นโล่งๆเลย กังหันอยู่เหมือนเดิมนะ กังหันลมยังอยู่เหมือนเดิมครับเนี่ยตรงนี้ก็เป็นบ่อไอ้เข้นะครับ ตรงนี้เขาทำใหม่หมดละ เออเป็นทางโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ยังไม่เหลือสักตัว <laughs> ไม่เหลือสักตัวคุณผู้ชมตรงบริเวณลานเซียนนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นหอคอยสีฟ้าๆแบบนี้เลยครับสมัยก่อนเนี่ยวันที่ผมมาครั้งแรกๆเนี่ยมันจะเป็นสีแดงแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมแต่ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะใครที่มาเที่ยววัดท่าไม้ครั้งแรกๆเนี่ยผมแนะนำลานเซียนเลยนะครับเพราะบริเวณนี้ถ่ายรูปสวยมากเลยและหอคอยตรงนี้ก็สามารถขึ้นไปรับชมบรรยากาศได้ครับแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะทางขึ้นมันชันมากครับแล้วก็ตรงนี้ก็ยังซ่อมแซมอยู่นะยังไม่เสร็จดี ดูซิเป็นยังไงเสร็จเพิ่มขึ้นไหมก็เหมือนเดิมครับทุกคนยังไม่ได้ทำอะไรนะตรงนี้ โล่งๆครับยังไม่ได้ทำอะไร เออ ยังไม่ได้ทำอะไรครับอืมเหมือนเดิมอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้างหน้าด้านหน้านะครับถ้าเรามาจากด้านหน้าก็จะมาจากด้านด้านนู้นนะครับมันจะติดถนนแล้วก็ขับรถมาแล้วก็มาจอดบริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ก็จะมีจุดจอดรถนะเผื่อใครสะดวกมาตรงเส้นเพชรเกษมทางนั้นมันก็จะมาใกล้กว่าครับไอ้ตรงที่เป็นเอ่อ พายบุญชูทุกคนถ้าใครมาจากเพชรเกษมก็มาทางนั้นครับ ตรงนี้ก็ ยังเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะ ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็น ที่พำนับราหูอมจันทร์ครับราหูอมจันทร์จะอยู่ตรงนี้ใครมีความเชื่อเกี่ยวกับราหูก็ แวะไหว้ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นสุขา หลังคาสีส้มนะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟร้านเครื่องดื่มนะครับแล้วก็มีขนมขนมเหมือนเดิมครับอันนี้อยู่เหมือนเดิม กอริลลาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคน มันเป็นกอริลลา ไป <laughs> ดูกอริลลากันหน่อยอ่ะ เก่าเก่าขึ้นไหม กอริลลายังอยู่เหมือนเดิมนะ นี่ ใหญ่โตมาโหระทึกเลยครับถ่ายรูปกันได้ อืมแล้วก็มีรถรับส่งตรงนี้ด้วย อืม สำรวจเรื่อยๆ นี่ก็จะเป็น ขนมขนม น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งกิโลเจ็ดสิบ อ่ะอันนี้เป็นทางเข้าราหูอมจันทร์ครับก็จะเข้าไปทางนี้เลยนะ ก็สามารถที่จะ ไปไหว้ได้นะครับด้านด้านนี้แล้วแต่ความสะดวกเลยนะ นี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับมีชงมีเชือกเชือกเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงครับทุกคน ผูกเชือกตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายเชือก อ๋อนี่ท้าวเวสสุวรรณ อุ้ย ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ อุโบสถเก่าอ๋อ ปึ๊บตรงนี้เป็นอุโบสถเก่าครับ เข้าไปดูหน่อย ตรงนี้ใคร มีความเชื่อใครชอบ แบบสงบเงียบๆนะครับเงียบๆแล้วก็มาเดินวนสักสามรอบ ตั้งสมาธิสักสามรอบเดินวนนั้น เพื่อความเป็นสิริมงคลเนี่ย โบสถ์เก่านะครับอันนี้โบสถ์เก่า เข้าไปทางนี้กัน ให้คุณผู้ชมดูนิดนึงสิ นี่ครับแล้วก็ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อืม ใกล้ถึงท่าน้ำแล้วครับ แล้วก็สามารถที่จะจุดเทียนถวายตรงนี้ได้ด้วยนะเทียนลอยน้ำนะครับ ลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอย เอ่อ เสริมดวงเสริมชะตาบูชาโชคอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีเทียน ตรงนี้ครับเป็นเทียน ลอยน้ำนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาบูชาหลวงปู่ลุ่งนะครับนะโมสามจบ ตรงโบสถ์เก่าได้เลยนะครับศาลาแก้วสารพัดนึก ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำนะครับ ตรงเป็นถ้ำด้านขวาเป็นถ้ำ แก้วสารพัดนึกจะอยู่ในนี้ครับ อ๋อตรงนี้ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมครับคุณผู้ชม ตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ อ้าว สวัสดีปะครับ โอ้โห น้ำใสกว่าเดิมเยอะเลยนะ เอ๊ะตอนนั้นมามีปลาหรือยัง อ๋อคุณผู้ชม ที่เขาทำตรงนี้นะครับสรุปแล้วก็เขาจะทำเป็นตลาดน้ำพาเพลินนี่ครับป้ายตลาดน้ำพาเพลินครับอ๋อไม่น่าเขาลื้อนะครับเขาก็จะทำเป็นแนวตลาดน้ำนั่นเอง ก็พบกันวันเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ อ๋อ สรุปแล้วที่เขาทำนี่ก็คือเขาจะอัปเกรดให้มันเป็นตลาดน้ำครับ อืมเสาร์อาทิตย์นะวันนี้วันธรรมดาครับจะโล่งๆหน่อยเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับ แล้วก็มีเคสแจกฟรีด้วยนะครับเคสมือถือผมพาไปดู <laughs> เผื่อใครไม่เคยมาก็แล้วกันนะ นี่เคส เมื่อปีที่แล้วอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วอยู่ตรงนี้ปีนี้มาอยู่ตรงนี้ ก็นี่ เป็นเค้กเคสแจกฟรี นี่เยอะเลยครับ เคสเพียบเลย เคสมือถือใครมีรุ่นอะไรก็ลองดูครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นเก่ากังหัน <laughs> กังหันแบบนี้ครับเขาจะทำเป็นอัปเกรดเป็นตลาดน้ำนั่นเองทำให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ อืมแล้วก็เอ่อ บริเวณตรงนี้เมื่อก่อนมันจะเป็นโต๊ะเต็มเลยครับ เป็นโต๊ะกินข้าวเต็มเต็มเลยนะครับแล้วตรงนี้เขาก็จะขายอาหารกันตรงเนี้ย แต่ณปัจจุบันนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ก็โต๊ะจะเหลือแค่ตรงกลาง ตรงกลางที่เดียวครับแล้วก็จะมีโต๊ะเล็กๆนี่น่าจะเป็นแบบปูเสื่อกินนะครับผู้คนเนี่ยน่าจะมากินตรงนี้แน่เลย สมัยก่อนนะครับ ตรงโป๊ะโป๊ะโป๊ะตลาดพาเพลินนี่นะครับ ก็จะมีของกิน พอๆกับวันเสาร์อาทิตย์เลยครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็เริ่มเริ่มซานะเริ่มน้อยลงนะครับก็จะเน้นเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็อาจจะปรับปรุงให้คล้ายๆกับตลาดน้ำนั่นเองนะก็จะมีพื้นที่ นั่งชมวิวนะครับริมแม่น้ำท่าจีนซึ่ง ก็ น่าจะโอเคคุณผู้ชมนะน่าจะโอเคเดี๋ยวเดินไปตรงโป๊ะกันหน่อยดีกว่านะ แล้วก็ตรงฝั่งตรงข้ามนะครับที่ตรงนี้นะนี่ให้ผมให้ดูตรงนี้ตรงเป็นตรงโป๊ะที่มันมีเรือตรงนี้ด้วยครับคุณผู้ชมตรง ตรงนั้นนะครับที่มีกังหันเนี่ยเขา น่าจะปล่อยเป็นพื้นที่โล่งครับส่วนตรงนู้นก็จะมีของขาย ที่ผมเดินไปถ่ายมานะครับก็จะมีข้าวมันไก่นะครับแล้วก็อาหารตามสั่งเอออาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวครับเส้นเล็กต้มยำใหญ่ยำยำยำอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ พวกน้ำตกหมู แล้วก็ลูกชิ้นทอดของทอดอะไรต่างๆนะครับแล้วของหวานอืมเครื่องดื่มนะประมาณนี้แต่ก็ต้องซื้อตั๋วด้วยนะครับซื้อตั๋วซื้อคูปองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีแค่เหลือแค่ฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะมีของขายเร็วๆนี้แหละคุณผู้ชมในปีในเอ่อเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนพฤษภาคมยังไม่ค่อยมีอะไรโล่งๆอย่างนี้แต่ถ้าจะให้ดีต้องลองลองมาเสาร์อาทิตย์ครับก็อาจจะมีของเยอะกว่านี้นะกว่าวันที่ผมมานะครับอันนี้ให้ทุกคนดู เรือก่อนไม่รู้เขาจะ พายรับส่งหรือเปล่า หรือว่าพายเล่นหรือว่าแบบมีกิจกรรมให้พาย เล่นแถวๆนี้หรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับก็ลองดูครับอันนี้คือบรรยากาศของโป๊ะ ท่าน้ำนะครับโป๊ะท่าน้ำวัดท่าไม้อืม วัดท่าไม้ก็ ที่นั่งต้องยอมรับเลยนะมีเยอะนะครับนี่แล้วก็มีจุดแบบ เช็คอินถ่ายรูปกันนะครับคุณผู้ชมนี่โต๊ะเขาก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับตรงท่าน้ำก็มีนะมีปงมีโป๊ะอะไร เยอะแยะไปหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เหมือนเดิมครับตรงนี้ เออเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูอีกทีอีกนิดนึง <laughs> ตรงนี้เขาจะขายไอติมนะครับ เนี่ยตรงนั้นขายไอติมนะครับก็เสาร์อาทิตย์นะครับส่วนใหญ่เขาจะขายเสาร์อาทิตย์ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ วัดท่าไม้นะคุณผู้ชมซึ่งมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงตรงโป๊ะนะครับโป๊ะท่าน้ำมีการอัปเกรดให้มันเป็นคล้ายๆกับตลาดน้ำนะครับแล้วก็ มีการเอาเรือนะครับที่เป็นจุดไอเข้นะครับจุดจระเข้เนี่ยไปอยู่ด้านหลังนะครับให้ ใกล้ๆกับพายบุญชูนะใกล้ๆกับพายบุญชูนะครับที่เป็นช้างแล้วก็มีแกะกับแพะเนี่ยมาเสริมนะครับแกะกับแพะนี่มาเสริมอ๋อแล้วก็มีจุดพญานาคตรงนี้มาด้วยคุณผู้ชมนี่ ตรงนี้ครับ ให้เราถ่ายรูปนะแล้วก็เป็นอุโมงค์อุโมงค์กลมๆพญานาคนั่นเองครับนี่ เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆครับสำหรับวัดท่าไม้ สวยมากคุณผู้ชมจุดนี้เออเออเดี๋ยวผมเดินไปปั๊บนี่แล้วก็ลงครับรอดพญานาคเพื่อความเป็นสิริมงคลนี่ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นโบสถ์นะ สวยนะข้างในสวยครับเข้าไปดูได้แล้วกัน ใหญ่กว้างครับ เอาเป็นว่าถ้าใครว่างๆก็ลองมาเที่ยวกันแล้วกันนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับวัดท่าไม้นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัว ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย